จากที่ทำคลิปมานะคะ แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะ มีคนสนใจในเรื่องสมาธิกันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคลิปที่ครูลงไปเนี่ยที่มีคนดูประมาณแสนกว่าๆนะคะ คือครูทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดในการทำสมาธิเยอะนะคะ แล้วก็มีคนที่เข้าใจ แล้วก็มีคนที่ไม่เข้าใจ แล้วก็ตีความหมายผิดนะคะ ครูเลยอยากจะทำคลิปนี้นะคะ บอกถึงจุดประสงค์ในการที่ครูเปิดช่องขึ้นมาในสื่อโซเชียลแต่ละช่องนะคะ ก็คือครูเนี่ยไม่ได้เรียนปริญญาธรรมมานะคะ แล้วก็คำศัพท์บาลีเนี่ยครูจะไม่ทราบว่าสภาวะในการนั่งสมาธิหรือการนั่งสมาธิในแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ความรู้ที่ครูเอามาถ่ายทอดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวครูเองเนี่ยเกิดความทุกข์แล้วก็มีปัญหาชีวิตหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ที่เคยบอกไปหลายๆคลิปจากคนที่เคยติดตามกันก็จะทราบนะคะ ว่าครูเนี่ยเคยเป็น working woman มาก่อน คือเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ ทำงานหนักมากๆเลย เพราะว่ายิ่งทำงานยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แล้วก็เงินมันก็หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยนะคะ สนุกกับการทำงานมากๆเลยนะคะจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาดูแลครอบครัว ไม่มีเวลาให้ใครทั้งนั้นนะคะ แม้แต่สุขภาพของตัวเองครูก็ไม่ให้เวลากับมันเลยนะคะ จนครูได้กลายมาเป็นแม่บ้าน full time แล้วก็เกิดโรคซึมเศร้านะคะ จากคนที่ทำงานเยอะๆ มาอยู่บ้าน แล้วก็ไม่มีสังคมไม่ได้แต่งตัว แล้วก็อยู่กับลูกนะคะ มันเลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีค่านะคะ และก็มีปัญหาครอบครัว ปัญหาด้านความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มันก็เกิดปัญหาหนักหนาสาหัส มันเป็นปัญหาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สามารถจะไปต่อกับชีวิตได้นะคะ แต่ด้วยที่ครูเนี่ยเคยปฏิบัติธรรม แล้วก็ชอบที่จะอ่านหนังสือชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้ครูมีความสงสัยว่าชีวิตฉันมันไม่ใช่แบบนี้ ชีวิตฉันมันต้องมีทางออก มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ฉันทำผิดพลาดนะคะ ก็เลยมาศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองนะคะ และไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไม่รู้วิธีการที่จะพ้นทุกข์ได้ยังไง ครูก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันนะคะ ก็เลยมานั่งสมาธิ แล้วมันก็เกิดสภาวะต่างๆ แล้วมันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากตัวเองจากประสบการณ์ตรง โดยที่ครูก็ไม่รู้หรอกว่าสภาวะต่างๆ มันคืออะไรกันแน่ ครูเลยมีความสงสัยในกระบวนการทำงานของการนั่งสมาธิว่าทำไมเราถึงมีสติขึ้น ก็เลยสงสัยในกระบวนการการนั่งสมาธินะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรานะคะ อยากจะหาคำตอบ แต่ด้วยความที่ถ้าไปอ่านในพระไตรปิฎกหรือว่าหาคำศัพท์บาลีในการที่จะไปศึกษาธรรมะนะคะ ครูไม่ถนัดเลยนะคะ และมันทำให้เรายิ่งสงสัยยิ่งงงไปกันใหญ่ ครูก็เลยหาวิธีการที่ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าจะมีเหตุมีผลและพิสูจน์ได้ด้วยสไตล์การศึกษาหาความรู้ของครูเองนะคะ ครูก็เลยไปเจอความรู้เกี่ยวกับ เอ็น แอล พี เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แล้วก็ไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางประสาทวิทยาของดอกเตอร์โจดิสเพนซานะคะ ครูก็ นำความรู้จากหลายๆท่านนะคะที่ครูอ่านหนังสือมาและศึกษาความรู้เพิ่มเติมทั้งการเข้าสัมมนาแล้วก็นำกระบวนการต่างๆที่เราได้มาจากความรู้ต่างๆในหลายๆแหล่งนะคะเอามาปฏิบัติเอามาลงมือทำเหตุผลเดียวจุดประสงค์เดียวที่ครูตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจศึกษาความรู้และเอามาปฏิบัติเพราะว่าครูอยากจะพ้นจากสภาวะแบบนี้สภาวะที่มองไม่เห็นค่าของตัวเองตัวเองนี่ไร้ค่าสุดๆไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยแม้แต่ในบ้านของตัวเองนะคะจะมีความกังวลจะมีความสงสัยจะมีความหวาดระแวงจะมีความคิดฟุ้งซ่านเข้ามาในหัวอยู่ตลอดเวลาและก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรค่าแก่การเป็นที่รักและไม่ควรค่าแก่การได้รับการยกย่องและชื่นชมและทรัพย์สินเงินทองสิ่งของต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่คู่ควรกับอะไรเลยความคิดดิ่งลงเหวเลยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ครูไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้มาก่อนเลยเงินเก็บที่ครูเคยมีจากการทำงานหนักนะคะก็ล่อยหลอลงทุกวันทุกวันทุกวันและไม่สามารถหารายได้เข้ามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะมันเลยทำให้ครูเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขและใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆแบบคนไร้ค่าคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นครูต้องการที่จะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองกลับมาเป็นผู้หญิงเก่งกลับมาเป็นผู้หญิงสวยกลับมาเป็นผู้หญิงดูดีกลับมาเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาจะเป็นและต้องการสร้างชีวิตสร้างรูปแบบชีวิตของเราและต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งภายในภายนอกทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณอยากจะยกระดับจิตวิญญาณตัวเองและอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดอย่างมีคุณค่าที่สุดในทุกๆวันครูก็เลยตั้งใจมากๆในการที่จะศึกษาแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองสำหรับใครที่สนใจความรู้เหล่านี้และต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองและอยากจะมีชีวิตอย่างที่เราปรารถนาและกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าตอนนี้เราจะเจอปัญหาอะไรหรือเคยเจอปัญหาอะไรที่เรายังมีข้อสงสัยในการใช้ชีวิตในหนึ่งชีวิตนี้บนโลกใบนี้นะคะครูก็ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้และถ้าใครเห็นประโยชน์แล้วนำไปปฏิบัติแล้วเกิดผลดีด้วยครูก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะฟังแล้วมันขัดกับความรู้สึกตัวเองมันฟังแล้วไม่สะดวกใจไม่สบายใจที่จะรับข้อมูลเหล่านี้มันรู้สึกขัดกับความรู้ที่คุณมีมาหรือว่ามันขัดกับหลักธรรมข้อปฏิบัติอะไรต่างๆนะคะครูน้อมรับไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะเพราะว่าครูบอกเลยว่าครูไม่ใช่นักบวชและครูไม่ได้จบปริญญาธรรมนะคะแต่ที่ครูมาทำช่องนี้แล้วก็ให้ความรู้ครูก็แค่อยากแชร์ประสบการณ์และเห็นว่าความรู้ที่เราได้รู้และผลลัพธ์ที่เราได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันน่าจะมีค่าและมีประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาใกล้เคียงกันหรือคนที่หาทางออกไม่ได้แล้วพอเขาได้มาฟังข้อมูลเหล่านี้ทำให้เขาตื่นรู้อะไรบางอย่างแล้วทำให้สติของเขากลับมากลับมารักตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองและสามารถที่จะมีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไปได้นั่นคือจุดประสงค์ของครูนะคะที่ครูออกมาถ่ายทอดความรู้นะคะและก็มีหลายคนนะคะที่เขียนเข้ามาบอกว่าขอบคุณมากๆที่ออกมาให้ความรู้ที่ออกมาแชร์ความรู้เหล่านี้ เพราะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทั้งในเรื่องของการงาน ทั้งในเรื่องของการเงิน ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ และบางคนก็สุขภาพดีขึ้น จากที่เดินไม่ได้ก็เดินได้นะคะ และบางคนก็ได้รับโชคดี ถูกหวยติดต่อกันสองงวดเลยนะคะ ครูก็ดีใจด้วย แต่เคสที่ครูประทับใจที่สุดเลยนะคะ ก็คือครูได้รับสายจากคนที่ได้รับข้อมูลจากครูนะคะ บอกว่าเขาขอบคุณมากๆ ที่ทำให้เขาอะได้สติจากการที่เขาคิดฆ่าตัวตายนะคะ แล้วเขาได้สติ แล้วเขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจ และมีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อ ในการที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็ทำชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ไปต่อได้อีก และปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขาพร้อมจะรับผิดชอบ แล้วเขาพร้อมจะแก้ไข แล้วอยากจะมีชีวิตใหม่นะคะ คือครูเองก็อึ้งเหมือนกันนะคะ จากการได้รับโทรศัพท์สายนั้นนะคะ ครูก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะครูก็ยังตกใจอยู่ แต่ถ้าคนคนนั้นนะคะ ได้ฟังคลิปนี้อยู่ ครูรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ครูได้เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือคุณให้คุณเนี่ยกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ และคุณเองก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับครูที่ทำให้ครูเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะออกมาถ่ายทอดความรู้นี้ต่อไปนะคะ และทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ติดตามส่งกำลังใจมาคอมเมนต์มา ติดต่อสื่อสารกันกลับมา มันคือพลังงานที่ดีมากๆ ที่ทำให้ครูเนี่ยมีแรงบันดาลใจแล้วมีกำลังใจในในการที่จะทำสิ่งนี้ต่อไป มันเป็นแรงผลัก และมันเป็นการ confirm ว่าสิ่งที่ครูทำนั้นน่ะ มันเกิดประโยชน์ มันได้ประโยชน์กับคนอื่นด้วย มันทำให้ครูยิ่งมีความสุข ยิ่งภาคภูมิใจในตัวเอง อิ่มเอมใจและดีใจยินดีกับคนที่มาฟังข้อมูลเหล่านี้ และนำไปปฏิบัติ และสามารถทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันดีขึ้นได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกแรงบันดาลใจ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ ถ้าใครชอบความรู้แนวนี้นะคะ ก็กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ